สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกกันจ้ะพี่จ๋าองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดก่อนจ้ะพี่องค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะพี่ขามีดความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะพี่จะเลยข้อมือมาประมาณนี้นะคะพี่เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้เก่าๆจ้ะพี่เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้เก่าๆแล้วก็จะมีเชือกพันอย่างนี้จ้ะพี่นะจ๊ะเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ดูความเก่าจ้ะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่เป็นปลายแหลมนะคะเป็นปลายแหลมจากคุณลูกค้าค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดนะคะคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะนะจ๊ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นปลายแหลมนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ สวยงามมากจากคุณลูกค้าค่ะเล่มนี้ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นพระปุหนังจ้ะ เป็นพระปุหนังเป็นพระกุจ้ะพี่จ๋าจับขอบไม้อย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นไม้อย่างนี้จ้ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นพระปุหนังจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่พร้อมตะกรุดมีหมาก มีรูปหล่อมีตะกรุดมีหมากแล้วก็มีผ้าจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่มาในกรอบอย่างนี้นะจ๊ะพี่ มาในกรอบอย่างนี้อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะมาเป็นชุดอย่างนี้นะคะพี่คุณลูกค้าสนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ add ไม่ขึ้น add ไม่ขึ้นย้ำให้โทรหาจ้ะพี่ย้ำให้โทรหานะคะพี่นะคะเบอร์โทรหนูก็จดไว้ลงไว้ตรงใต้คลิปนะคะพี่ 0840659180 จ้ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นตลับสีผึ้งจ้ะไม่ใช่ เป็นตลับสุกแล้ว ขี้ผึ้งหลวงพ่อทาบ ข้างบนจะเป็นตายาหม่องตาถ้วยทองจ้ะพี่ อันนี้จะเป็น สีผึ้ง หลวงพ่อทาบพระกระบอกขึ้นผึ้งจ้ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้จะมีตะกรุดหนึ่งดอกก็จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะจ๊ะพี่และปลาหนึ่งตัวจ้ะด้านในก็จะมีอย่างนี้ให้จ้ะพี่นะคะขนาดใช้หอยยังได้เมีย6 คนนะคะพี่ถ้าอยากได้เมียเพิ่มนิมนต์ได้นะคะพี่หนูขายชุดละ600 บาทจ้ะชุดละ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งนะคะพี่จังหวัดระยองนะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าจะได้เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะจะได้เป็นชุดอย่างนี้ไปเลยค่ะพี่แม่ค้าจะใส่ถุงแบบนี้ไปให้เลยนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่อันนี้จะเป็นพระกุค่ะพี่ยุคธรวดีจะพี่จ๋าแต่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ดูความกรอบพี่ดูคราบขี้ดินติดจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูคราบขี้ดินติดมานะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นพระกุยุคธราวดีนะจ๊ะพี่เป็นพระกุยุคธราวดีแต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรหรือว่าชื่ออะไรนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่แต่เก่าจริงจ้ะพี่เก่าจริงๆนะจ๊ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ดูคราบขี้ดินจ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะทรงเหมือนพระนารายณ์หรือเปล่านี่แม่ค้าก็ดูไม่เป็นนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะเป็นพระกุยุคธราวดีจ้ะพี่จ๋านะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากค่ะที่วางบนฝ่ามือก็จะประมาณนี้จ้ะพี่วางบนขวามือแม่ค้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชะมดจ้ะพี่ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพีนะจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะจะมีตะกรุดอยู่2ดอก จะมีตะกรุดอยู่2ดอกนะคะพี่ขาแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพีนะนะจ๊ะพี่นะคะหัวชะมดหลวงพ่อพีนะจะมีเพชรเม็ดแดงๆเม็ดโตๆจ้ะพี่นะคะจะมีรอยจานเต็มเลยจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหัวชะมดหลวงพ่อพีนะนะจ๊ะมีตะกรุด2ดอกจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกไม่ทราบที่ค่ะคุณลูกค้า700 บาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้เชือกถักนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะมีปลาขั้นอย่างนี้จ้ะพี่จะมีปลาขั้นอย่างนี้นะคะพี่ตะกรุดจะมีรอยจานทุกดอกจ้ะพี่ตะกรุดจะมีรอยจานทุกดอกและจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมทุกดอกจ้ะพี่จ๋านะคะแล้วก็จะแผ่นนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะ ด้านหลังจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ เป็นเชือกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ และเป็นตะกรุดอย่างนี้พร้อมปลาจ้ะพี่พร้อมปลานะคะพี่นะคะ ตะกรุดจะมีอยู่ทั้งหมด6ดอกจ้ะพี่2 4 6 6ดอกจ้ะพี่จ๋าตะกรุดมี6ดอกปลาก็มี6ตัวจ้ะพี่จ๋าแล้วก็จะมีรอยจานของพ่อเดิมตรงนี้จ้ะพี่ห้อยลงมานะจ๊ะชุดนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ลูกสะกดไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะเป็นเนื้อขอโทษจ้ะพี่เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์จ้ะพี่สีเขียวจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะเริ่มพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ไอ้ประหลัดขิกจ้ะพี่กำลังปังหา ประหลัดขิกเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่ออีอะค่ะพี่ดูกันเอาเองนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ เล็กกว่านิ้วก้อยนะคะพี่เล็กกว่านิ้วก้อยนะ สองข้อของแม่ค้านิ้วก้อยจ้ะพี่นะคะ เป็นประหลัดขิกของพ่ออีนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ตามสภาพนะจ๊ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ0840659180จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ แหวนไม่ทราบที่จ้ะพี่วงละ500บาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบที่จ้ะเป็นอย่างนี้จ้ะ วงนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ วงนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะแหวนเก่าไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะได้มาสภาพนี้นะจ๊ะคุณลูกค้านะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะเป็นแหวนเก่าๆไม่รู้ที่จ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทแหวนเก่าไม่ทราบที่จ้ะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเงินคุณลูกค้าสวยงามมากจ้ะพี่สนใจนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดหรือว่าไม่มั่นใจจ้ะพี่คุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าจ้ะพี่0840659180จ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทพอจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเนื้อเงินนะคะคุณลูกค้าองค์นี้เป็นเนื้อเงินจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวง ปู่ทวดเนื้อเงินจากคุณลูกค้านะคะชัดได้แค่นี้นะคะพี่ถ้าอยากจะมองชัดๆแอดไลน์จากเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะองค์นี้ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สมเด็จหยกจากคุณลูกค้าสมเด็จหยกออกสีชมพูก็ไม่ได้ชมพูมากก็ไม่ได้แดงจนแดงเวอร์นะคะพี่ขานะองค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะสมเด็จหยกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจากคุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจะพี่จ๋ามาในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้า องค์นี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะ อันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่งบน้ำอ้อยองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ งบน้ำอ้อยองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขางบน้ำอ้อยจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑพร้อมตะกรุด2ดอกจ้ะขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ จะมีพญาครุฑตรงกลางแล้วก็ตะกรุดตรงซ้ายตรงขวานะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุมารพ่อกวยจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ไม่ใช่งานะคะพี่ไม่ใช่งาน่าจะกระดูกจ้ะพี่นะคะน่าจะทำมาจากกระดูกมากกว่าจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นกุมารหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะชินราชจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ชินราชองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระพุทธชินราชจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ ไม่ทราบที่เขียนว่าอะไรชัยเนี่ยศรีวิชัยพระศรีวิชัยจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันจ้ะคุณลูกค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงจ้ะพี่นะคะ วัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่500 บาทจ้ะ กันภัยด้านหลังเขียนว่ากันภัยจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อจงจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะเป็นเนื้อกระไหลทองห่วงเชื่อมจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าห่วงเชื่อมจ้ะ เหรียญปู่ไข่จ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่ทราบเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จะขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญสามเหลี่ยมไม่ทราบที่จะเป็นพระนอนนะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญพ่อเพชรนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะจ๊ะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะองค์นี้ไม่ทราบที่จะเป็นพระพุทธเก่าๆไม่รู้ที่จ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าเป็นรูปหล่อพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่พิมพ์จัมโบ้นะคะพี่นะคะ500บาทจ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้เลยนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าค่ะองค์นี้ค่ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่องค์ที่1จ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้องค์ที่2จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่เหมือนกันจ้ะขอไว้องค์ละ500บาทจ้ะ องค์นี้ก็500บาทจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะปิดองค์ที่1หรือองค์ที่2ก็แจ้งแม่ค้าได้มาได้นะคะพี่นะคะองค์นี้คือองค์ที่2จ้ะไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋าขอไว้ที่500บาทเหมือนกันจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพอจากคุณลูกค้านะคะปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพร้อมโอนจัดส่งให้ฟรีนะคะคุณลูกค้านะคะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จากคุณลูกค้านะคะใต้ฐานมีรอยจานจ้ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานด้วยค่ะพี่ค่ะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าสวยงามมากจากองค์นี้จ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหรียญเก่าๆดำๆอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่เลื่อมพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้เลยนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร084-065-9180จ้ะฝากคุณลูกค้ากดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ